เก็บตังค์หน่อยครับ
ครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่ล่ะครับ
เอ่อ โต๊ะ บี เจ็ด ใช่ไหมครับ พอดีว่าอ่าเจ้านายผมบอกว่าโต๊ะนี้ไม่ต้องเก็บเงินครับ ขอบคุณนะครับ
เอ๊ะ ไม่ต้องจ่ายตังค์ อะไรของเขาเนี่ย
น้องนัท ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นี่คงเป็นแฟนใหม่นัทใช่ไหม
ใช่ครับ อาหารมื้อนี้ให้ผมจ่ายนะครับ
ไม่เป็นไร คนเคยคุ้นเคยกันเรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรหรอก เสื้อสวยดีนะ หลังจากที่เลิกคบกับพี่ไป การเงินคงคล่องดีใช่ไหม ถึงมีเงินซื้อเสื้อดีๆใส่ด้วย งั้นตามสบายเลยนะ พี่ขอตัวก่อน
ฉันสงสัยมากเลยว่าทำไมเขาถึงคบกับผู้หญิงที่แก่กว่าเขา
ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าร้านนี้เป็นร้านของเขา ผมไม่ได้ติดต่อเขามาหลายปีแล้ว คุณอย่าเข้าใจผมผิดนะครับ
ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆ แต่คิดไม่ถึงว่าเขาจะเข้ามาในชีวิตคู่ของเรามากขึ้น
น้องนัท บังเอิญจัง เจอกันอีกแล้ว นัทอยู่คอนโดนี้เหรอ พี่ก็เพิ่งมาซื้อคอนโดตรงนี้อยู่เหมือนกัน เอ๊ะพี่จำได้ว่านัทไม่ชอบกิน เค เอฟ ซี ไม่ใช่เหรอ แต่ทำไมตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้ผมชอบกิน เค เอฟ ซี แล้วครับ
งั้นพี่ไม่รบกวนนัทกับแฟนแล้วนะ พี่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
พูดเหมือนกับว่ามันรู้ใจคุณไปซะทุกอย่าง ทั้งๆที่ตอนที่ฉันรู้จักคุณ คุณก็ชอบกิน เค เอฟ ซี อยู่แล้ว
อย่าไปสนใจเขาเลยครับ เอาไปกันเถอะ
ฉันชื่อหลินนะคะ เป็นเพื่อนบ้านใหม่ของคอนโดนี้ อยู่ห้อง สามศูนย์สาม ค่ะ
เขาย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วจริงๆด้วย ที่รักคะ คุณเห็นข้อความในไลน์กลุ่มคอนโดของเราหรือยังคะ
เรื่องอะไรเหรอครับ
ก็นี่ไงคะ เอ๊ะ คุณมีไลน์ของเขาด้วยเหรอคะ พวกคุณไปเพิ่มไลน์กันตอนไหน
ก็ตอนที่เราไปกินข้าวร้านเขาครั้งก่อนไงครับ อ่า คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะครับ คือที่ผมไปเพิ่มไลน์เขามา ก็เพื่อที่จะจ่ายค่าอาหารมื้อนั้นให้เขา วันนั้นผมตั้งใจที่จะพาคุณไปเลี้ยงข้าว ผมจะให้เขาเป็นคนเลี้ยงเราได้ยังไงครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
ส่งพัสดุครับ
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ นี่มันชื่อพี่หลินนี่คะ กล่องพัสดุเขามาส่งที่ห้องของเราได้ยังไง
เอ่อ สงสัยเขาจะส่งผิด เดี๋ยวผมเอาไปให้พี่เขาก่อนนะครับ
ตั้งแต่วันนั้น ฉันก็อดไม่ได้ที่จะแอบดูโทรศัพท์ของเขา ฉันได้แต่ภาวนาว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่ฉันคิด
นัทคงรู้ใช่ไหมว่าพี่ย้ายมาอยู่คอนโดนี้เพื่ออะไร พี่รู้นะว่านัทยังลืมพี่ไม่ได้หรอก ไม่อย่างนั้นนัทคงไม่ใส่เสื้อที่พี่ซื้อให้หรอก
เสื้อสวยดีนะ
ครั้งก่อนนัทก็พาเขาไปกิน เค เอฟ ซี ที่พี่ชอบ
พี่จำได้ว่านัทไม่ชอบกิน เค เอฟ ซี ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ตอนนี้ผมชอบกิน เค เอฟ ซี แล้วครับ
พี่เห็นนัทโพสต์รูปที่ถ่ายกับแฟนในคอนโด ของในห้องทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ
ที่รักคะ ฉันว่าเฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้มันเก่าหมดแล้ว เราเปลี่ยนใหม่กันไหมคะ
เออไม่ต้องเปลี่ยนหรอกครับ ผมเคยอยู่แบบนี้มาตั้งนานแล้ว ถ้าเปลี่ยนผมกลัวว่ามันจะไม่ชินครับ
ค่ะ ไม่เปลี่ยนก็ได้ค่ะ น่าสมเพชจริงๆ ฉันเพิ่งรู้ว่าที่ฉันอาศัยอยู่ตอนนี้ ทุกอย่างมันเป็นความทรงจำของเขาสองคนนี่เอง
พี่คิดถึงนัทนะ พี่ยังมีโอกาสคบกับนัทอยู่ไหม พี่สัญญาว่าพี่จะซื้อคอนโดให้นัท ซื้อรถที่นัทอยากได้ นัทอยากได้อะไร พี่จะซื้อให้หมดเลย
พี่ให้เวลาผมอีกนิดได้ไหมครับ พอดีตอนนี้พ่อของกิฟกำลังจะยกโปรเจกต์ใหญ่ให้ผมทำ ผมไม่อยากเสียโอกาสครั้งนี้ไป รอให้ผมได้งานนี้เมื่อไหร่ ผมจะบอกเลิกเขาทันทีเลยครับ
คนเราไม่สามารถรู้ถึงจิตใจของคนได้เลยจริงๆ ถ้าเราไม่ได้เห็นกับตา
เออ กิฟครับ คุณอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดนะครับ คือผมกำลังจะบล็อกพี่เขาอยู่แล้ว แต่คุณก็ดันมาเห็นซะก่อน กิฟครับ เราสองคนกำลังจะแต่งงานกันแล้วนะครับ เรือนหอก็ใกล้จะสร้างเสร็จแล้วด้วย พ่อของคุณก็กำลังจะยกโปรเจกต์ใหญ่ให้ผมทำ ผมไม่มีวันกลับไปคืนดีกับเขาหรอกนะครับ
แต่งงาน ซื้อบ้านสร้างเรือนหอทำโปรเจกต์ใหญ่ คุณคบกับฉันเพื่อหวังผลแค่นี้เหรอคะ
ไม่ใช่นะ ผมรักคุณจริงๆนะครับ
ถ้าคุณรักฉันจริง คุณคงไม่ตอบอะไรเขาไปแบบนั้นหรอก หวังแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง น่ารังเกียจ อ๋อ เรื่องโปรเจกต์อย่าหวังนะว่าคุณจะได้ทำ
ไม่นะกิฟ ผมหวังกับงานนี้มากเลยนะ ถ้าผมไม่ได้ทำงานนี้ ผมต้องแย่แน่ๆเลยครับ
คุณก็กลับไปให้แฟนเก่าคุณช่วยสิ ไอ้แมงดา